การเพิ่มภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะป้องกันและรักษาโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ อันนี้หนึ่งก็คือ ความคิดของเรา อารมณ์ดีความคิดดี เม็ดเลือดขาวทำงานดี ภูมิคุ้มกันดี อันที่สองก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายทั้งทำให้อุณหภูมิร่างกายเราสูงขึ้น ซึ่งดีในการทำลายเชื้อนะ ทั้งทำให้การติดเชื้อเนี่ยน้อยลงทำให้กลไกการไอมันดีขึ้น อันที่สามก็คือการนอนหลับ ยิ่งหลับเยอะฝันเยอะภูมิคุ้มกันก็ยิ่งดีนะ อันที่สี่คือระวังสเตียรอยด์ สเตียรอยด์มาหาเราได้สามทางหนึ่งคือยาที่หมอให้กิน แพทย์นี่แหละให้กินนะเพราะโรคหลายโรครักษาด้วยสเตียรอยด์นะ อันที่สองก็คือยัดไส้มาในสมุนไพร อันนี้ก็เป็นปัญหาบ่อยมาก สมุนไพรที่เป็นผง ไม่รู้กำพืชอย่าไปกิน ทางที่สามที่สเตียรอยด์จะเกิดขึ้นในร่างกายก็คือความเครียดนะเพราะสเตียรอยด์นี่ก็ชื่อมันอีกอันนึงคือฮอร์โมนเครียด ถ้าเครียดมันก็เกิดขึ้นในร่างกาย พอมันเกิดขึ้นในร่างกายภูมิคุ้มกันก็ลดลง อันที่ห้าในการบำรุงภูมิคุ้มกัน ก็คือแสงแดดให้ออกแดดนะคนไทยสมัยนี้ต้องอาบแดด <laughs> ไม่ใช่เรื่องตลกนะ เรื่องจริง ตัวที่หกที่จะช่วยภูมิคุ้มกัน ก็คืออาหารอาหารเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราตั้งใจจะคุยกันวันนี้ <laughs> เกริ่นมาตั้งนานเพิ่งจะมาถึงเรื่องที่จะคุย <laughs> หนึ่ง อาหารไขมันทำลายภูมิคุ้มกัน ช่วงนี้อาหารไขมันต้องลด ประเด็นที่สองก็คือวิตามินดีเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะ ต้องขยันออกแดด ถ้าเป็นคนไม่ออกแดดก็กินวิตามินดีเสริม ตัวที่สามก็คือวิตามินอี สิ่งที่เราเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานอยู่ได้ วิตามินอีเนี่ยมันมีอยู่ในอาหารแต่หมายจะเรียกว่าอาหารทุกชนิดก็ได้มั้งโชคดีนะฮะ ตัวต่อไปก็คือ วิตามินซี วิตามินซีเนี่ยมันช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันโรคดีขึ้นนะฮะแล้วก็โชคดีอีกเหมือนกันที่วิตามินซีมีในอาหารพืชแทบทุกชนิดนะโดยเฉพาะอาหารผลผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะตัวถัดไปที่มีผลต่อภูมิคุ้มกันโรคนะพูดถึงสารอาหารนะฮะ ก็คือสังกะสี สังกะสีเนี่ยเป็นธาตุที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ ถึงจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีอ่ามันจะอยู่ในถั่วในนัทเม็ดกล้วยจี้อ่าเมล็ดดอกทานตะวันอะไรเงี้ยนะฮะ พวกนี้จะมีสังกะสีเยอะ เพราะฉะนั้นสังกะสีเนี่ยก็จะไม่ค่อยขาด ทั้งหมดเนี่ยความจริงมันง่ายมากเลยนะ กินอาหารพืชเป็นหลักในรูปแบบที่ไขมันต่ำอาหารพืชเป็นหลักในรูปแบบไม่ผัดไม่ทอด ก็จะได้ทุกอย่างได้ภูมิคุ้มกัน โอเคนะครับ วันนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
Mega We Care.